สวัสดีครับมื้อนี้ พบกับช่องอ๊อฟ บ้านดอนน้อยเด้อครับมื้อนี้สิมาหาตกปลาหน้าดินครับอยู่ทางบ้านน้องอยู่ทางบ้าน น้องกานี่ครับเขาเจ้าเอิ้นว่าหนองแวงนะครับอยู่ทางปากทางบ้านสงขอนครับสิเข้าบ้านพลงาม น้องก็นี่ก็เป็นน้องใหญ่อยู่ครับ ฟัง มันจะมีลักแดนนะครับฟังพุ่นกับเขาเจ้าสิหามห่วงหามมีลักเขตลักแดนบอกไว้อยู่ครับ ก็นอกลักแดนมานี่เขาก็สามารถหาอยู่หากินได้เนาะครับ ฟังพุ่นเขาเจ้ากาซิดเบกกันหลายอยู่ ผมมามือแรกครับบ่ฮู้ว่าต้องสิลงจุดใดทางใดนะครับเพราะว่า เห็นหมองนี้มันว่างผมก็ได้ลงเลยครับ มื้อนี้เขาก็มาเบ็ดมานํกันอยู่ มาลองนํกันอยู่สิบคันครับ แต่บ่รู้ว่าผลงานมันสิเป็นยังไงครับมื้อนี้ออกมาสวยครับ น้ำก็ท่วมออกมายากครับมื้อนี้ เดี๋ยวมารอชมรอบเบิ่งผลงานกันนะครับ ว่าสิได้สิมีโตให้เบิ่งบ่ครับ กสภาพไม้ตอนนี้นะครับห่มดีครับแต่ว่าเบิ่งขยะครับ ขยะเต็มเลย อ่าก็มีน่าจะเป็น ผู้เพิ่นมาซิดก่อนนะครับ เรื่องขยะนี่ เดี๋ยวผมก็เพิ่งจะลงเบ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวว่าสิหาเก็บขยะรอนี้ออกก่อน เก็บกองกองไว้จักหน่อยก่อนครับ แดดคักครับมื้อนี้ออกมาสวย ออกมาก็ประมาณเก้าโมงสิบโมงแล้วครับ แดด ถ้าเบิ่งผลงานครับว่าสิมีโตให้เบิ่งบ่ครับ ครับก็สำหรับมื้อนี้เหยื่อที่เฮาใส่นะครับ ก็เป็นเหยื่อไอ้ไปซื้อขนมปังปังเก่าๆนะครับ ถุงละยี่สิบบาท ได้สองถุงสามถุง แล้วก็ห้ำขัวอีกสองถุงครับ เป็นเก่าเก่าๆมี มีกินแบบคิ้วๆแล้วนะครับ วันนี้ตะกร้อใส่ตะกร้อประมาณสี่ห้าเส้นครับห้าเส้นสี่เส้น สายก็สายใส่สาย พี อี หนึ่งนะครับสาย สายน้อยๆครับสาย พี อี หนึ่งเบ็ดประมาณกินุเบอร์สี่ครับเบอร์สามเบอร์สี่ ผมใส่เบอร์สี่ประมาณนี้ครับ เพราะว่าเพิ่นว่าไม้นี่มันสิมีปลาบ้านผมเอิ้นปลาอีแปงนะครับภาษาไทยหาแต่บางภาคมันก็เอิ้นปลากระมัง บ้านผมเอิ้นแต่ปลาอีแปงครับ ไม้นี่ปลาอีแปงหลายครับ ผมเลยใส่เบ็ดน้อย แนวเกี่ยวกับมีโฟมอย่างเดียวเลยครับมีแต่โฟม ปัน ก็เม็ดโฟมกันเน็บเลยครับบัดนี้ โปะจักหน่อยครับยันเป็นโฟมแตก เบ็ดตัวไทยนะครับจะเอาขนมปังฟาร์มเฮานะเขาตัดเป็นชิ้นน้อยๆนะครับ ขนมปังฟาร์มเฮาก็อาจเจียวจักหน่อย เจียวแล้วก็บีบเอานะครับ มื้อนี้รู้สึกว่าลมสิเงียบอยู่ครับข้างหน้านี่ก็ปลาบ่อนดีอยู่ครับมื้อนี้ แต่มีรุ่นอยู่ครับอันนี้ผมหัวเชื้อหัวเชื้อผสมเองกันนะครับมันมีน้ำแดงมีนมแมวกับน้ำแดงนี่นะครับ น้ำแดงฮิโรบอย จุ่มจักหน่อยครับ จุ่มตะป่ายหน่อยนึงสิครับบัดนี้ หอมขนาดครับ หัวเชื้อนี่ เอาทางทางผมก็ได้ยินเสียงแห่ลงแห่แล้วนะครับสวดสวดอยู่ทางบนบัดนี้ เอาไปดึกเบ็ดครับบัดนี้ ครับวันนี้ปลากับว่าเขาได้กินเบ็ดเนาะครับ เราจะมีแขกมายำ มาสองตัวแล้วเขามีขนมเอาแบ่งกันเขา โอ้กินดีครับนี่ <laughs> มาจากทางไหนบุญเหรอครับนี่ พอดีมื้อนี้ มีขนมมาหลายครับ มีขนมหลายห่อ เอาแบ่งกันกินนะ ข้าวต้มกินเป็นบ่ข้าวต้ม ขยะก็หลายเนาะครับ อ่านี่เข้ามาสิบเบ็ดเท่ากับเก็บขยะซอยกันครับโอ้ เดี๋ยวบรรลุนหน้าก็สิบ่มีหม่องสิทธิ์เลยครับนี่ เอ้ย ขวดเป็นร้อยแก้วกาแฟครับโอ้หลาย ผมบ่เก็บบรรลุนกันถ้าเทียบเพิ่น ปิดไหมเฮาบ่มีหม่องหม่องสิทธิ์นี่ก็สิลำบากอยู่ครับบัดนี้ อ่าตอนนี้เบ็ดปลากับบ้านกินเบ็ดนะครับมีแขกมายามนะครับบัดนี้ มาหลายเลยครับ <laughs> อย่าเพิ่งลงมาซื้อเบ็ดนะครับเด้อ <laughs> เพิ่นก็เลี้ยงควายทางนี้ควายหลายเนาะครับทางนี้ เลยครับเมื่อกี้เอ่อ ปลากินเบ็ดนะครับขั้นนี้ <laughs> บางหันปลากินเบ็ด บ่ได้เปิดกล้องไว้นะครับ ปลานวลจันทร์ประมาณใส่ ประมาณโลกว่าๆนะครับสองโล โลสองโลครับ ปิดกล้องไว้อยู่ครับกำลังนั่งรับๆอยู่ปลาลากวอก <laughs> แนวตักก็บ่ได้เอามานำครับโอ้ลืมแนวตักมานี่ ดึงปลาขึ้นเลยครับ ขออภัยภาพอาจจะสั้นนะครับ โอ้ ตัวแรกเมียกมาเลยครับมื้อนี้ปลาตอดดูนะครับ แต่ว่า บ่ติดเบ็ดครับ นี่ตัวเดียวตัวนี้ครับกิน ประมาณสอง สองโลโลสองโลครับ โลกลัวสิไปหาสองนี่ครับ ประมาณ ตัวแรกมาแล้วครับ ครับบัดนี้ก็ประมาณสามโมงแลงแล้วครับ ก็ได้เก็บเบ็ดแล้วเบิดแล้วครับ หลังจากได้ปลาตัวเดียวตัวนั้นเขาก็มิดซีรีเลยครับ ฟังทั้งพุ่น มื้อนี้มันเป็นมือออกพรรษาครับ จักเด็กน้อยทั้งไหนบ่ครับ จูดกระโพกแตกตึมตึมอยู่ครับปลาตื่นบ่กินอีกเลยครับบ่ตอดฮอดเบ็ด มิดซีรีตั้งแต่ เสียงกระโพกออกมาหมดแล้วครับ จูดออกมาเล่นทั้งฟังทั้งพุ่นครับ ไปก็เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ มาก็มาเบิ่ง ผลงานเขากับตัวเดียวโคโลเลยครับมื้อนี้ กินตัวเดียวก็ได้ตัวเดียวเลยครับ ปลานวลจันทร์ ตอนนี้ก็ได้เก็บของเก็บคันเบ็ดไปแล้วครับ ก็ไว้โอกาสหน้านะครับประสิทธิ์ถ่ายคลิปตกปลาจั่งซี้ก็ สิอัพให้ลงเบิ่งอีกคือเก่าแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ